รักที่ชอบพอกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ แต่ยังไม่มีการเปิดหน้าร้านหรือว่าอะไรอย่างงี้ครับ
ไม่ค่ะขายแต่ออนไลน์เลย
อะฮะมันสะดวกกว่าไหม
สนุกนะ
มันสะดวกกว่า
สนุก หวานตอบไลน์ลูกค้าเองคือเราจะมีแบบ iPad อีกเครื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ตอบไว้คุยเราก็ได้เพื่อนใหม่เป็นลูกค้าด้วยในช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะเราจะเห็นศิลปินดาราหลายๆคนเริ่มมีอาชีพอื่นเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับของเรามันทำไมเราถึงเริ่มอยากที่จะทำหารายได้เพิ่มอะไร
ค่ะคืออย่างที่บอกช่วงโควิดเนี่ยมันถ้าไม่ทำกับข้าวมันก็ต้องทำขนมหรือว่าทำต้นไม้ทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราดูช่องฝรั่งช่องหนึ่งแล้วเขาทำแบบเออทำไมเขาทำขนมแล้วมันดูแบบง่ายจังเราลองทำดูไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำขนมมาทีคือมันแบบ เป็น30-40ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำแล้วก็ทิ้ง แล้วก็ทำใหม่แล้วก็ทิ้งคือเราอยาก จะสู้กับมันคือเรามีเวลาไงคนว่างก็อยากจะสู้กับขนม ก็ทำไปทำมาจนมันเออมันอร่อยมันดีอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้า feedback มันดีเราก็น่าจะทำให้มันจริงจังอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้ก็มีลูกค้าประจำแล้วก็โอเคก็เลยทำเป็นจริงจังไปเลย
อะค่ะอีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาต่อว่าเราถึงลามถึงพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยคือยังไงครับเหตุการณ์
ค่ะ ก็จริงๆก็เป็นคนเดิมนะคะคนเดิมๆแต่ว่าช่วงนี้ก็หยุดแล้วตั้งแต่ที่หวานโพสต์ลงไอจีไปแล้วก็มีพี่ๆนักข่าวอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยแบบออกข่าวคุณพ่อคุณแม่เขาคงได้ดูอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงนี้ก็หยุดแต่ว่าเราก็ยังฝากเรื่องไว้ที่สนต่อคือถ้ามาอีกคราวนี้ก็คือไม่ใจดีแล้วคือวันนั้นก็คิดว่าจะไม่ใจดีแต่สุดท้ายเราก็ อะปล่อยไปแล้วกันไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามาอีกคราวนี้ก็คงจะต้องจริงจังแล้วอะค่ะเพราะว่ามัน จะ10 ปีแล้วอะมันนานเกินไปมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะคือเขาด่าพ่อแม่เราในเชิงไหนครับ
คือหวานรู้สึกว่าอย่างใน Wikipedia ถ้า search ชื่อหวานเนี่ยก็จะรู้หมดประวัติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะชื่อคุณแม่ก็รู้ชื่ออะไรก็รู้แต่ชื่อคุณพ่อเนี่ย
อาใช่
มันไม่ควรจะต้องรู้อะเพราะคุณพ่อหวานไม่ได้ทำงานอยู่ในสื่อหรือในส่วนที่ทุกคนจะแบบรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวานก็รู้สึกว่าเขาเยอะเกินไปอะเขารู้จักที่อยู่บ้านหวานเขาพูดชื่อซอยพูดชื่อหมู่บ้านถูกมันก็เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
กลัวไหมครับที่เขามาถึงดูถึงบ้านเลขที่อะไรเราขนาด
กลัวค่ะกลัวมากหวานรู้สึกว่ามันเหมือนมันเป็นการ <coughs> โทษค่ะมันล้ำเส้นกันเกินไปมันเป็นในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเราก็เลยตัดสินใจต้องแจ้งความด้วยอะค่ะ
หลังจากแจ้งความไปมีคนร้ายมีตัวตนไหมคะ
มีค่ะ
เขามีมาแบบ
เขาตอนแรกหวานก็นึกว่าหวานสู้อยู่กับพวกบอตอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จนมาร้องปอท
อา
แล้วปอทปริ้นรูปเขามา หวานเห็นกับตาแล้วหวานแบบโห เราสู้กับคนนี่หว่าคือเขามีตัวตนจริงๆแล้วก็บ้านเขาอยู่ไม่ได้ไกลบ้านหวานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยคือทุกครั้งเลยแต่ล่าสุดที่โพสต์ไปเนี่ยคือมันมีเรื่องชื่อคุณพ่อคุณแม่ ด่าหยาบคายมาก
อะฮะ
เราก็รู้สึกว่าวันนั้นเราโมโหมากเราก็โพสต์ไปเลยว่าเราไม่ทนแล้วเราก็โทรศัพท์ไปที่สนดอนเมืองที่เราเคย ไป
แจ้งความไว้
ฝากเรื่องไว้แจ้งความไว้แล้วก็เขาก็ย้ายมาที่สน.คลองตันตรงบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็อ่ะโอเคในเมื่อเขาหยุดเราก็ให้อภัยเขาอีกสักรอบก็คงเป็นรอบสุดท้ายแล้วอะค่ะ
อะฮะแต่คือเขาก็หยุดแล้วใช่ไหมณเวลานี้
หยุดค่ะหยุดค่ะช่วงนี้ก็น่า
อะฮะ
จะคิดได้แต่เดี๋ยวหวานก็เชื่อว่าเขาก็จะมาอีกค่ะเพราะว่ามัน10 ปีแล้วเขาก็หยุดหยุดมามาหยุดหยุดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เขามานานไหมครับ10 ปีที่ผ่านมาเขาตามว่าตามเราตลอดเลย
เขาใช้คำพูดไม่ค่อยดีอ่ะหวานรู้สึกว่าแบบหยาบคายด้วยรุนแรงด้วยแล้วก็เขาชอบส่งรูปโป๊ๆมาให้เราอะไรเงี้ยค่ะหวานเลยรู้สึกว่า มันไม่เหมาะสมอ่ะแล้วคือหวานเคยคุยกับคุณแม่เขาคุณแม่เขาบอกว่าเขาชอบหวานอะไรเงี้ยแต่หวานก็รู้สึกว่าถ้าคนชอบกันหรืออะไรก็ตามอ่ะมันไม่ควรใช้คำพูดแบบนี้ใส่กันอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ดีแล้วลามมาถึงพ่อแม่ด้วยเราก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
โอเคเนาะ โอเคเปล่า
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาทุกตอน ก็ต้องขอบคุณ ทุกตอนจะจบในตอนครับ
จบในตอนครับ
จะมีความเข้าใจอยู่ในตอนว่าแต่ละตอนเนี่ยมี concept มีเนื้อหาที่จะพูดถึงเรื่องราวอะไรทุกอย่างก็จะจบอยู่ในตอน น้องๆเด็กๆดูก็จะมีความเข้าใจในตรงนั้นซึ่งอันนี้ผมเองก็จะต้องปรับให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วคนที่ดูสื่อของเราอันนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องดูได้ด้วยภาษาที่ใช้วิธีการเล่าเรื่องมันก็จะต้องจำเป็นจะต้องทำให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้วก็สนุกไปด้วยครับ
ทั้งหมด10 ตอนครับ นะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญ
ก็จริงๆก็ดีใจนะคะไม่เคยรับบทเป็นคุณครูเลยแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่ขอเสริมจากที่ทุกท่านพูดนะคะด้วยความที่ว่าบทหรืออะไรก็ตามที่มาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจง่ายแล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เรานึกถึงตัวเราในสมัยเด็กๆที่เราเคยเกิดความรู้สึกว่าเออทำไมเราไม่ผอมเหมือนเพื่อนทำไมเราไม่สวยเหมือนเพื่อนทำไมเราได้เล่นแต่เป็นแบบก้อนหินต้นไม้หรืออะไรเงี้ยค่ะคือในเรื่องนี้มันจะตอบโจทย์ในสิ่งที่เด็กๆจะมีคำถามแล้วก็คอนเทนต์ในแบบนี้ค่ะหวานรู้สึกว่ามันไม่เป็นสื่อการเรียนการสอนที่มันดูซีเรียสจนเกินไป หวานรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เด็กๆดูเพลินแล้วก็สามารถจำได้แล้วก็สามารถปลูกเข้าไปในจิตสำนึกของเขาได้อะค่ะสนุกค่ะสนุกฝากดูด้วยค่ะ
ก็ถือว่าก็ในละครนี้เขาก็มีความสนุกอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการสร้างสรรค์ทำให้ ครอบครัวมีความสุขผมว่าละครเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นพัฒนาการให้เด็กอ่ะมันคิดจะทำแต่สิ่งดีๆอะครับ ก็ เราทำให้อยู่กับเด็กแล้วมีความสุขผมคิดว่าเราอยู่กับเด็กแล้วมีความสุข ผู้ใหญ่สามารถอยู่กับเด็กแล้วมีความสุขได้ทำให้เด็กมีความสุขได้ บางทีเด็กก็ทำให้เรามีความสุขได้ อยู่ที่ว่าเราจะคุยเข้าหากันหรือเปล่า
ฉากแรกนี่หมอเข้ากับพี่ทองด้วยนะครับเนี่ย ต้องไปติดตามดู
มืออาชีพครับนี่หมอนี่เขามืออาชีพครับ
ใช่ใช่ใช่ อันดับแรกเลยผมว่าอย่างน้อยที่สุดคุณได้ความเข้าใจ ผู้ใหญ่ก็จะสามารถจะเข้าใจเด็กความคิดความอ่านความรู้สึกของเด็กที่มีต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวนะฮะอย่างที่สองคือตัวเด็กเองเนี่ยเขาก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นว่า สิทธิและหน้าที่ของเขาหรือการปกป้องตัวเองของเขาการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณครูเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างฮะจะต้องระวังอย่างไรจะต้องมีข้อคิดอะไรบ้าง ซึ่งมีประโยชน์มากๆสำหรับครอบครัวจริงๆฮะสำหรับเรื่องนี้ครับ
ออกอากาศทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ แล้วก็ ในเบื้องต้นเนี่ยที่ทางผู้รับทุนตกลงกับกองทุนก็ออกทาง Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube เป็นหลักนะครับ ส่วนงานเสร็จแล้วเนี่ยกองทุนเองมีช่องทางการเผยแพร่งานของผู้รับทุนอยู่อีกหลากหลายช่องทางนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็คิดว่าโดยตัวของ production เอง แล้วก็ตัวเนื้อหากับช่องทางสื่อออนไลน์เนี่ยน่าจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับ ตามที่เราตั้งไว้โดยสมบูรณ์นะครับ
ผมเพิ่มนิดนึงอันนี้พูดในฐานะผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม เราจะเผยแพร่ผ่านในช่องทางของโรงเรียนคุณธรรมทั้งหมด แล้วก็ในขณะเดียวกันเองกำลังปรึกษากับกระทรวงศึกษาธิการที่จะเข้าสู่ระบบไปด้วยครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นจุดในการที่จะเผยแพร่ต่อไปเพราะมันเป็นละครที่ดีแล้วเด็กๆควรจะได้ดูเพราะเด็กทั้งประเทศก็ควรจะได้รับชมไปด้วยครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ครับนี่ครับ
เพิ่งมา
ใช่ถูกดี
มาแล้ว
อ๋อ
ผมไม่เคยออกสื่อใช่
กระทรวงศึกษาใช่ไหม โอเค
ไม่เคยออกสื่อ อันนี้ก็คือให้ถอดแมสใช่ไหม นี่ เก็บไว้
เดี๋ยวเอามาค่ะ